กดไหลย้อนโรคฮิตเลยนะฮะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เป็นกันเยอะภูมิแพ้ด้วยปอดติดเชื้ออีกตั้งหากใช่คอันไหนรุนแรงสุดครับก็ทุกอย่างก็จะรุนแรงทุกอย่างค่ะเพราะว่าเมื่อก่อน10ปีก่อนนี่จะเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกระเพาะคอนเราจะหายใจไม่ออกเราจะแน่นหน้าอกจนคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าก็เลยไปหาหมอหมอบว่าไม่ใช่เป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกระเพาะค่ะก็หมอก็แนะนําให้ดูแลตัวเอง มากขึ้นเวลาเป็นเป็นยังไงฮะก็จะปวดท้องมันแน่นมาถึงตรงไหนฮะเออนน่นแน่นถึงต้นคอไนะตรงคอเนี่ยคือเราจะพยายามหายใจให้ได้แต่เราหายใจไม่ได้จนถึงต้องขั้นสลบเลยโอ้ใช่นี่หมายถึงว่าถ้าอาหารไม่ได้ทานอาหารตรงตามเวลาค่ะก็มันมันมันก็ตามเวลานะแต่พอมันเป็นแล้ว พอเรามันรักษาตัวเองคือทำทำอะไรก็ได้ให้ตามเวลากินข้าวตรงเวลาเงี้ยมันก็เป็นเหมือนเดิมอยู่คือแต่มันก็ใช้เวลาต้องหาหมอแล้วก็ทานยาก็ดีขึ้น,นเรื่อยๆค่ะอ่านั่นอาการแรกแล้วกดไอภูมิแพ้มาอ่าภูมิแพ้นี่เป็นตั้งแต่เด็กแล้วอ่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเจออากาศเย็นก็จะเป็นผื่นหรือก่อนอฝนจะตกเนี่ยเราจะรู้แล้วฝนจะตกแล้วเ้นผื่นตามตัวงงเงี้ยเป็นอุตุพยากรเลยใช่ประมาณนั้นแต่ว่าพอ พราะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราโตโตโตมากขึ้นทีนี้โรคกระเพาะเรามันก็จะหายไปมั่งแต่มันจะมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนอ่ากรดไหลย้อนเนี่ยเป็นอาการหนักมากคือจากที่แน่นนะโอว่าหายใจไม่ไหวแล้วต้องต้องนอนเลยนอนนอนกับพื้นนอนราบนอนราบเจอเจอตรงไหนเราต้องนอนตรงนั้นก่อนคือเราไม่ไหวเราหายใจไม่ได้พอมันแสบค่ะมันแสบมันแสบร้อนร้อนกลางอกอ่ะแล้วก็เลยต้องหาที่นอนเลยคือต้องนั่งพักค่ะ แต่ว่ามันเราเหมือนจะเป็นลมเงือแตกตัวองอประมาณนี้ค่ะคือเราจะไม่ไหวแล้วอันนี้ถือว่ารุนแรงเลยใช่ไหมอาจารย์รุนแรงมากก็ขั้นรุนแรงนะคะแต่ว่ามันไปเชื่อมโยงกันไหมครับระหว่างโรคกระเพาะมาเป็นกดไหลย้อนคือคนเป็นโรคกระเพาะถ้ารักษาอะไรไม่ดีนะค,ะคบแล้วก็เป็นเรื้อรังอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีผลต่อหูรูดที่อยู่ระหว่างหลอดอาหารและกระเพาะอาหาร ม,มันทําให้หูรูดอ่อนแอแล้วเปิดง่ายเพราะฉะนั้นต่อไปมันก็ตามมาด้วยกรดไหลย้อนได้เพราะไออาการสอดไอแสบร้อนที่หน้าอกค่ะอ่าฮะก็ก็คืออาการของกรดไหลย้อนค่ะใช่ครับอ่าฮะเอาแล้วภูมิแพ้ก็รุนแรงอีกรุนแรงค่ะภูมิแพ้นี่จะเป็นเมื่อ5ปีที่แล้วแต่ว่าเป็นเป็นแบบใหม่มคือ คือพอถึงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเริ่มป่วยเริ่มอทิทย์แรกก็จะมีการน้ำมูกไหลเหมือนจะเป็นไข้อ่ารู้แล้วว่าตัวเองเป็นหวัดเี่ยไปหาหมอหมอว่าเป็นหวัดแต่ว่าเราแปลกพอเราเป็นเป็นหวัดเราก็จะมีอาการเหมือนสำลักไออยู่ในที่เย็นห้องแอร์ไม่ได้เลยค่ะก็ไปหาหมอหมอก,ก็ฉีดยาให้ทุกออาทย์ละสองเข็มครับประมาณสิบห้าวันนี้ไข้จะหายไปจะไม่มีแล้วแต่ว่าอาการไอไอสำลักเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเราอยู่ที่เย็นไม่ได้เลยเราต้องไปอยู่ในที่ร้อนๆอ่ะแต่ว่าที่ตัวเองทํางานอยู่ต้องเป็นห้องแอร์ทั้งวันแล้วก็ต้องไปต้องทํางานได้ใช่ค่ะก็เลยไปหาหมอหมอก็ฉีดยาอีกก็ให้ให้ยามาเพียงสอบเลยให้เยอะมากก็เปลี่ยนหมอหมอก็ฉีดยาจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องตายแน่ๆเลยเรากินยาเยอะไปหรือเปล่าอะไรประนาณเพราะว่าพอเรากินยามากขึ้นเรื่อยๆเราเลิกโรคกระเพาะเราก็กำเริ ใช่ค่ะกดนอัยย้อนก็ตามมาอ่ะมันก็เลยเป็นวนเวียนอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าสงสัยต้องตายแน่ค่ะและไอปอดติดเชื้อมาตอนไหนฮะก็ก็ก็ไปหาหมอนะคะป่วยไม่หายคือจะไออยู่งั้นตลอดคืออยู่ในห้องเย็นก็คือไอเลยเราก็เลยไปหาหมอหมอว่าเราเป็นปอดติดเชื้อแล้วคือเกิดจากที่เราเป็นภูมิแพ้ด้วยถ้าอยู่ที่ที่เย็นๆหรืออากาศเย็นเราก็จะเป็นอาการนั้นขึ้นมาทันทีคือสามอาการมาพร้อมๆกันเลยใช่ค่ะรุนแรงทั้งนั้นเลยใช่ก็สรุป เป็นลมอยู่เรื่อยๆค่ะก็นั่งอยู่ดีก็เกิดอาการขึ้นมาอย่างเงี้ยเราแบบไม่ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนนะอ,อย่างเราไปสัมมนาไปที่ไหนก็ได้ที่มีห้องแอร์นั่งอยู่ดีเราก็เกิดอาการปวดท้องไอขึ้นมาแน่นอกอเป็นต้องต้องออกจากห้องสัมมนาเลยเพราะฉะนั้นยาก็จะต้องมีสามชุดใช่ค่ะกินปอดติดเชื้อหนึ่งชุดชกินกดไหลย้อนหนึ่งชุดใช่ค่ะภูมิแพ้หนึ่งชุดใช่กระเพาะอีกหนึ่งชุดประมาณนั้นละค่ะโอ้โห oh. มันก็เลย พักหลังเลยไม่อยากกินยาละตายก็ตายเหอะอะไรประมาณนี้ <c oughs> คิดอย่างนั้นเลยเหรอฮะ <c oughs> ใช่เขามันทรมานจริงเพราะว่านั่งร้องไห้ทุกสารตัวเองอะ่ะตรงสสยไม่รอดแน่อะไรประมาณนี้อายุเท่าไหร่ฮะขอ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 ภยัยฮะตอนนี้สามสิบสามแล้วค่ะสามสิบกว่าเลยต้องคิดสั้นขนานดะนั้นเลยฮะก็ม <c oughs> ันท้อแท้เราไม่อยากกินยาเพราะว่าเรารู้แล้วถ้ากินยาเราก็คงแบบไม่ไหวแล้วอะ <c oughs> เป็นอยู่นานเท่าไหร่ครับไอ้สามสี่โลกที่วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้เออ ถ้าโรคกระเพาะก็เป็นตั้งแต่สิบปีที่แล้วห้าปีหลังก็จะเป็นเลือดเป็นเป็นเอ่อกดไหลย้อนกดไหลย้อนบวกกับอากาศหนาวอากาศเย็นก็จะเป็นภูมแออกลายเป็นปอดติดเชื้อแต่ว่ามันทรมานร่วมกับการไอค่ะถ้าไอเนี่ยคือจะไอเป็นเดือนเลยนะไข้ไม่มีแล้วแต่พอเจออากาศเย็นก็จะไอหนักๆเข้าไม่ไม่เจออากาศเย็นก็ไออ่ะเพื่อนจนตั้งฉายาว่าไอร้อย100วัน ไอร้อยวันใช่ค่ะเหมือนทําบุญร้อยวันเลยนะฮะสี่ห้าโรคที่เป็นเนี้ยมันรุนแรงหมดเลยในทางการรักษาอย่างที่บอกหรือเปล่าฮะค่ะก็กําลังไอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภูมิแพ้ก็ได้อเพราะว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทําให้ไอได้ใช่ผมเคยเป็นฮะแล้วก็อ่ถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเวลาไอหรือกรดไหลย้อนขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะไปที่กล่องเสียงเสียงก็อาจจะแหบก็ได้แล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอกลืนลำบากแล้วก็ที่ปอดติดเชื้อนี่ก็ยังสงสัยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทำให้เกิดปอดติดเชื้อได้เพราะว่าช่องคอช่องหลอดอาหารกับช่องหลอดลมมันต่อกันได้นะครัะคุณหมอเคยบอกนี้ไหมครับบอกค่ะบอกอ๋อบอกว่ามีโอกาสโอกาสเปหนี้ได้ใช่ค่ะแต่ก็ยังทำทำอะไรไม่ได้ยกเว้นให้ยาอย่างเดียว ใช่ค่ะยาแล้วก็จนบอกหมอไม่เอายาได้ไหมเราไม่อยากกินแล้วเพราะว่าพอทานยาลงไปเรารู้สึกปวดท้องหมอก็เปลี่ยนจากาทานยาเป็นฉีดฉีดจนจนแบบว่าเราไม่ไหวลุหมดแล้วเนี่ยใช่เพราะว่าฉีดครั้งสองเข็มค่ะาอาทิละสอง,<ป>สองเข็มนะก็มันจะมันจะฉีดฉีดมากมากก็สองปีหลังนี่ค่ะออก่อนนั้นก็จะทานยาเพราะว่าแต่เราแปลกใจพอเจออากาศเย็นเราก็จะอาการปอดติดเชื้อกลับขึ้นมา ก็ไม่หายไม่หายค่ะอาการก็ยังเป็นเลื้อยหลังเลื้อยหลังมายิ่ง<ช>มาตลอดคเคยมีคนแนะนําอาหารเสริมยาอะไรที่รักษาหมออะไรที่สามารถทําให้หายเลยมีไหมมีเยอะมากเลยค่ะแล้ว<ต>ลองไหมไม่ลองค่ะไม่เชื่อไม่เชื่ออ้าวแล้วทำไมมาเชื่อโอเปอเรชั่นบิมฮะพอดีพี่สาวค่ะ พี่ตุ้ยนี่ไปเยี่ยมที่ระยองครับอ่าไปเห็นอาการเราสอกระเส,ะสะไม่สบายแกก็รู้ว่าเดี๋ยวมีตัวหนึ่งส่งมาให้กินนะอะร,ระ้พอแกกลับกลับมาที่กรุงเทพที่บ้านเนี่ยแกก็เลยส่งกลับไปก็เปิดกล่องดูถามโทรมถามถามพี่ตุย้ยนี่คืออะไรแกบอกว่ากินกินเถอะมันมันดีกับสุขภาพเพราะว่าตอนนั้นถามว่ามันชื่ออะไรแกก็บอกแกก็เรียกว่าบิมแลไม่รู้หรอกบิมคืออะไรก็กินแบบพี่สาวให้กินก็กินเถอะไหนๆก็กินยาหมอไมาเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เลยกินกินอันนี้กินคู่กับยาหมอด้วยเออใช่ค่ะอ่าก็กินกินเช้าสองเย็นสองค่ะอ่าไว้ไม่ใช่ก่อนนอนสองเพราะว่าตอนเย็นไม่ทานค่ะกินกินก่อนนอนแล้วพระสักพักหนึ่งรู้สึกว่าอาการเราเราจะทํางานอยู่ในห้องแอร์ก็เฮ้ยทำไมมือไม่เย็นทําไมไม่มีอาการไอกี่วันผ่านไปถึงรู้สึกเออประมาณสองอาทิตย์ค่ะประมาณสองอาทิตย์น่ะอ่าก็เลยตื่นเต้นว่าเฮ้ยเป็นเพราะเป็นเพราะบีมสีเขียวหรือเปล่า เราไม่คิดว่าเป็นพรายาหมออ่ะก็ยาหมอเรากินมาตั้งห้าปีแล้วยังไม่เห็นดีขึ้นเลยอ่ะผมไม่ได้ช่วยได้มากก็ปกติแล้วก็จะมีตัวยาตัวนึงช่วยเราจะไปที่ร้านขายยาเป็นตัวทานเป็นกดไลย้อนนะค่ะครับ ก็ต้องจิบอยู่เรื่อยทํางานไปด้วยเผลอหน่อยจิบจิบอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยอเราจะซื้อมาเป็นโหลๆเลยไปวางไว้ในห้องใครตรงไหนก็จิบตรงนั้นเลยใช่ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้พกแล้วไม่ได้ทานแล้วอาจารย์ครับช่วยอธิบายหน่อยครับติดเชื้อก่อหายภูมิแพ้ก่อหายคือกรณีนี้มันทําให้บิ่มสีเขียวของเราเนี่ยคล้ายๆกับยาผีบอก ทำไมมันกวาดไปได้หมดแต่จริงๆมันก็คือธรรมดาธรรมดานี่แหละก็คือไปสร้างระบบร่างกายของเราให้มันแข็งแรงคืออาการทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นต่อเดียวอะนะฮะต้นต่อเดียวกันคือเรื่องของท2ที่มันสูงที่มันสูงเกินนะครับแล้วก็แคปสูงเราไปจัดการลดท2เอสสออาการกดไหลย้อนอาการของโรคกระเพาะนะครับ ซึ่งอักเสบทั้งหลายแหล่มันก็ดีขึ้นสิ่งที่จะตามมาจากประสิทธิภาพของแคปซูลของเราก็คือว่าความสามารถในการจัดการกับเชื้อหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายจากการเพิ่มขึ้นของเม่เลือดขาว <S ค S หนึ่งและทชสิบเจ็ดวันเซลเม่เลือดขาวทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อเพิ่มขึ้นเชื้อมันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจัดการเกลี้ยงอมันใช้แคปซูลไปจัดการนะครับ ไม่ใช่บินไปจัดการนะครับออยถ้าฟังตรงนี้กรุณาฟังให้ดีๆนะครับผมบอกว่าแคปซูลเนี่ยมันไปสร้างที1สหนึ่ร้างท s 1 7แล้วประสิทธิภาพของท S 1นและท S17 นัิเนั่นเองไปจัดการกับเชื้อที่อยู่ในปอดนะครับซึ่งมันเป็นของของเราอยู่แล้วครับก็มันก็เป็นธรรมดานะครับพออธิบายอย่างนี้มันเห็นภาพเลยใช่ไหมง่ายๆ very very simple ภาษาฝรั่งว่าคือคือพูดอย่างเนี้ยมันก็ มันก็จะทําให้มเราเป็นมนุษย์ธรรมดามากขึ้นไม่ใช่ผีคือแคปซูลที่ทำโดยโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ก็คือไปขจัดปัดเป่าด้วยต้นต่อของสาเหตุใช่ครับที่ทาให้เกิดอาการเจ็บป่วยนั่นเองแล้วทั้ง4ีหอาการเนี่ยมันมาจากต้นต่อเดียวกันทั้งนั้นแหละปอดจเชื้อก็หายเลยใช่ครับถูกไหมฮะถูกค่ะมีวนกลับไปหาหมอไหมฮะยังไม่ได้ไปตั้งแต่ทานเบียมยังไม่เคย เห็นหน้าหมอเลยไม่เคยเห็นหน้าหมอเลยแล้วก็ไม่อยากไปละไม่อยากไปค่ะกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันแต่จริงๆกรณีอย่างนี้ยเป็นกรณีที่อาจารย์น้ำพัยผมเองอดที่จะภาคภูมิใจไม่ได้นะว่าไอแคปซูลอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหทำไมมันมันฉังมากอย่างนี้แล้วเราก็จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นกําลังใจแล้วก็แรงผลักดันให้เราทํางานอย่างขมีนขมันเพื่อจะนําเป็นสิ่งที่ดีกว่าอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้คือตอนเนี้ย จากกรณีหลายๆกรณีผมจับคู่ได้แล้วภูมิแพ้กับกระเพาะถ้าใครเป็นคู่กันเนี่ทย,ยที่เดียวอยู่ครับที่เดียวอยู่นะฮะอ่าส่วนการอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันครับครับ